สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าครับ บรรยากาศเก็บเวทีนะครับ หลังเต้ยลาเสร็จเรียบร้อยที่โคราช เดินทางต่อขอนแก่น วันนี้สิปีนกำแพงไปหาซื้อน้ำพี่น้อง มันบ่มีทางไปครับ อ้อมไกล ขี้คร้านก็เลยขึ้นกำแพง ว้าว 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 นึกว่าไปแล้ว
แต่บ่ถือกล้องก็สิตกคอหักอยู่
นักปีนกกไม้เด้นี่
คันตกลงมาแล้วก็สิซ้ำเลย
โอ้โห
ข้อยสิปีนเลย ข้อยสิบ่ว่า ข้อยสิกระโดดเหยียบ
ทหารเก่านี่นี่ อย่ามาดูถูกทหารเก่า เขาเฮ็ดได้เบิดซุแนว อึ๊บ ตะลึงมองหมายปองดอกฟ้า แต่ก็หมดปัญญาที่จะเอื้อมมือสอย โอ้ พี่โคกหล่อมากเลยวันนี้ เอานี่บ่โรงเรียน โรงเรียนอนุบาล ฮะ บ่อยากไปดอก โรงแรมมันเสียเงิน
โอ้ กินแล้วค่ะ
เอฟเนี่ยสิไปขี่กันบ่
อุ้ย สวยมากเลย มื้อแลงอีหลีบ่นี่
ครับ ทุ่ม ทุ่มหนึ่ง
ลงลองไปเลยบ่ แม่สั่งหยังเกาะ
เอ้า ถามเพิ่นว่าจั่งใดซั่น
ฮะ
แม่ เอ้ย ถามเพิ่นว่าจั่งใด
จำบ่ได้
โอ้
คือกึ่งแท้
เอาโค้กแก้วนึงค่ะ แล้วก็อีหยังวะ แม่สั่งหยังวะไอ้เปียก
บ่รู้ โทรถามลาว
เอาโค้กจักแก้วนะ
ชาเย็นนะ เอ้ย ชานมนะ ชานมเย็น ชานม
ชาหยัง
ชานมสีชมพูนะ เกือบกรี๊ดได้นี่
ชานมน่ะมันสีส้ม
อีหยัง ชาเย็นสีส้ม ชานมสีชมพู
สีชมพูคือนมเย็นค่ะ
เออ นมเย็นนะ
นั่น เจ้าของว่าชานม
เออ เลยอีหลี ชานมก็บ่มีดอก ชานมสีส้ม
แม่สั่งชาดำ
เอา บ่
เออ
ชาดำเย็นบ่
ชาดำหวานน้อยแล้วก็ชา แล้วก็นมเย็น ค่ะแล้วก็น้ำโค้ก
นมเย็นนมเย็น
มีน้ำเปล่าอยู่บ่ค่ะ เปล่าหมดแล้ว
เพิ่มน้ำตาลในเลือดตอนเช้าครับ อันนี้ก็ร้านตามสั่งที่เพิ่น มานำวงนะครับ มากับสาวน้อยเพชรบ้านแพงโซนอีสานไป ตลอด ทุกงานนะครับ ทางพุ่นสิเป็นวัดนะครับผมปีนกำแพงข้ามมาครับพี่น้อง
เขาประกวดอีหยัง
โอ้ย
เขาประกวดอีหยังคือได้เป็นนางนพมาศ
ถ่ายนำแหน่
เอาไหมเอาไหมลูกเดี๋ยวพี่บอมยังไม่เห็นเดินใหม่ลูก
เดินใหม่เดินใหม่เดินใหม่
เดินแบบเมื่อกี้เลยนะ
นางนพมาศ
เดี๋ยวฟังจังหวะก่อนลูก
นางนพมาศจากศรีธัญญาวะ
แหม บอมแมนครับ
<laughs> หาว่า
เจ้าป้าสีมหาโพธิ์หยุดก่อน ก่อน
นางนพมาศ
รองเท้าแก้วสีบอลแต่ตัวสูงไม่เหยียบน้ำลูก
<laughs>
มันเกี่ยงกันดิน
แม่มันเดินอย่างนี้จริงๆ
เดี๋ยวเด้อ
ก็เป็นยางเหยียบน้ำ
ครู
ไม่คือว่าการเดินคือเดินอย่างนี้จริงๆแต่ว่าเราต้องใส่
ครู หนูป่อนอยู่ดีๆ
ต้องเอาสะโพกลงหน่อย
หนูก็ว่าหนูป่อนมาถึงที่แล้วดิหนูหันขึ้นไปตั้งช่องหนูเห็นนั่นนี่ปุ๊บหนูหัวจนเมื่อย
เอา
ดนตรีดังจังหวะนี้แม่นบ่
ท่านี้ให้ดูหน่อย
แล้วป่อนจังสิล่ะ
เอาระเบิดพาป้อนดูเต้น
เสียงอรุณ
เตะขาที่เตะขาพร้อมกันเอาพร้อมกัน
ไปตีขา หนึ่งอ้าว
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามเออ
ลงบอยบอยยืนใจลอย
เอา
เอาพี่บอมก็ลองเพลงหน่อยที่ได้
ไม่ก็เห็นว่าเราก็ต้องเอาสะโพก
ต้องมีเพลงเขาจะมีขอจังหวะได้ฟังก่อนลูก ฟังเพลงจากพี่บอมพี่บอมร้องเอาให้ถูกจังหวะเอาหนึ่งสองสาม
ความรักเราคงเมื่อตอนลมหนาว
เอานักร้องไปให้จบสิ
เอามันเป็นเอกลักษณ์ของไผของมันมันเป็นลายฟ้อนของไผของมัน
โอ้ย
เอาท่านี้ก็ยาก
บุงมีมงอยู่ที่บ้านค่ะ
ก็อย่าตกวันครูก็ไปเปียก
ก็ยากท่านี้ดู
เอาลูกเอาไหมเอา
ท่านี้ดู
หนึ่งสองสามเอาพร้อมกันกับตัวเทศนะสอง
ตลกเขาเล่นแล้วแต่ที่ถูกมาจริง
ลูก
เออ
นี่
สีหลี
ลูกจะพาลูกหยุดก่อนลูกเพิ่นจะไหลหายเพิ่นของเงินก่อนหายแล้ว ลูกเพิ่นของเงินก่อน ดีแล้วบีมาแล้ว
นี่ นี่
พี่น้องเอ้ย
นี่
น้องนางแดนเซอร์ ให้แล้ว
โอ้ยเอาข่อยแม่เปียก
ฮะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งหน้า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  พุ่นไปละครู
ว่าให้แล้ว
ครูอุ้มไปละ
ตามมานี่กูยานกูยานกูยานทั้งหลังให้
เลยที่เราเคยมาแค่นี้ที่เป็นยางเป็นยางแค่
น่ารัก
ยางทำไมลูก
จะว่า น่ารัก
ตอนจังหวะสวยๆลูก
อันใด
ตอนเที่ยงย่างอะไรตั้งจังหวะก่อนตั้งจังหวะเพลงก่อน เด แท้แท้ แท้เด แท้ แท้ แท้เดหมุนรอบเป็นลูกคณะกรรมการมาที่สวย
อืม
ข้างหลังค่ะวันบอยค่ะ
หวานจุยประมาณนี้ค่ะแต่ว่าคือว่าอันนี้เราไม่ได้ใส่รองเท้าส้นสูงเนาะมันก็เลยไม่มีอรรถรสการเดินนิดนึงแต่ว่าที่หนูได้ก็คือว่าหนูได้คะแนน3คะแนนได้คะแนน
ไม่ได้3 คะแนน
อิหยังก่อนคะแนน3คะแนน
ผู้ใดสั่ง
ผู้ใดสั่ง
ผู้ใดแซงว่ายืนใครอยู่
เด็กกุลธิดาน้ำได้แล้ว
ไม่จะไม่ได้ตั้งนานไหมเขา ใช่คลิปลงคนดังนะคะกอยาง ขอเป๊ปซี่แก้วนึงค่ะ25ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวน้ำแข็งเบิด
โอ้ยแข็งเบิด
ผู้หญิงแม่ลูกของ
อ๋อ ของผมครับนมเย็นของผม
แม่
จะแก้ว3แก้วบ่
แม่แล้วก็มีชาดำ ชาดำหวานน้อย
อันนั้นหรือเปล่าซาดำ โอ้อันนั้นน้ำโคก เอาสรุปสั่งหยังแน่นี่
ชาดำหวานน้อย
อ๋อน้ำเปล่าหมดแล้วน้ำแข็งก็หมดแล้ว โคกได้แค่แก้ว
เช็คเบิ้งเรื่องของ
แม่ชาดำนี่ได้บ่
บ่ได้หรอกค่ะ
จักบาท
แข็งหมดแล้ว
แม่จักบาท
เอาไปสมทบทุนค่าน้ำ
เพราะว่ามันวัดเด้
เอออะ
แม่จักบาท3แก้ว
75 บาท
กระเป๋าเบิดแล้วลูก
เปล่าก็เบิดน้ำแข็งก็เบิด
แบม แบม
บ่ได้ยินดอกเอ้า
แม่กินน้ำเย็นมานี่
โอ้ยซื้อไปโลด อิหยังของไผนี่
โอ้แม่
บ่ โอเค นมเย็น2แก้ว ประมาณนี้ครับพี่น้องครับบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับก่อนออกเดินทางไป ขอนแก่นอย่าลืมครับพี่น้องมื้อนี้ บ้านนาคำตำบลนาคำอำเภอ อุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่นนะครับ แล้วคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ซะก่อนครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ